คืนแบบนี้ครับปีใหม่แล้วแน่นอนเราต้องตามเรื่องกันต่อเพราะว่าเมื่อวานนี้นำเสนอกันไปเรื่องของผีโพงครับที่สุรินทร์นะฮะแ
ค่ะ
ฮะ
ต่ที่ปราจีนบุรีมีดวงไฟเหมือนกัน
อืม
เออ
แล้ว
สงสัยว่าเป็นผีกระสือหรือเปล่า
ไม่แล้วทำไมมันพิสูจน์ไม่ได้สักทีก็ไม่รู้นะไอ้ไฟที่อยู่
เออ
ก็จับไม่ได้ไงก็ไปไม่เจอแบบของจริงจะจะเจอไกลๆอ่ะ
ครับ เออ
ครับ
ใช่ไม่เจอต้นต่อ
เออ ไม่เจอต้นตอ
ทำให้วันนี้ครับเหยี่ยวข่าวราตรีของเรานะครับคุณตาตาพิกิตบอกว่าขอไปดูหน่อยได้ไหม
อ่า
ขอให้เห็นแบบเต็มเต็มตาใกล้ๆนิดนึงว่าใช่หรือไม่ใช่ที่ปราจีนบุรีติดตามพร้อมมาเลยครับในเหยี่ยวข่าวราตรีครับ
นี่เป็นดวงไฟปริศนาที่ลอยอยู่บนท้องฟ้าในพื้นที่อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีและชาวบ้านสามารถบันทึกคลิปวิดีโอไว้ได้ต่างเชื่อไปในทิศทางเดียวกันว่าดวงไฟดังกล่าวคือผีกระสือ เหยี่ยวข่าวราตรีลงพื้นที่ไปพิสูจน์เพื่อให้คลายความสงสัยเกี่ยวกับดวงไฟดังกล่าว คุณผู้ชมครับจังหวัดปราจีนบุรีถือว่าเป็นอีกหนึ่งจังหวัดนะครับที่พบแสงไฟประหลาดลอยอยู่บนท้องฟ้าอยู่บ่อยครั้งนะครับวันนี้เหยี่ยวข่าวราตรีพามาที่ตำบลเมืองเก่าอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีซึ่งก่อนหน้านี้ชาวบ้านก็พบแสงไฟประหลาดลอยอยู่บนท้องฟ้านะครับจนชาวบ้านในพื้นที่ต่างล่ำลือว่าแสงไฟดังกล่าวนั้นคือกระสือครับ ป้าคนนี้เป็นอีกหนึ่งคนที่พบเจอกับดวงไฟปริศนาโดยป้าระบุว่าดวงไฟที่เห็นเป็นสีส้มและสีลุ้งและมีคนอื่นๆอีกหลายคนที่เห็นเช่นเดียวกันกับตนเองและมั่นใจว่าดวงไฟปริศนาที่ปรากฏให้เห็นไม่ใช่ไฟจากเครื่องบินแต่น่าจะเป็นผีกระสือตามที่ชาวบ้านในพื้นที่บอกเล่า
มันเป็น สีแดงๆนะวันแรกนะ แล้วพอดึกๆมามันจะเป็นสีเขียวๆมันจะเป็นแบบเหมือนลุงกินน้ำน่ะ
ส่วนใหญ่ที่เขามาพูดพูดให้เราฟังเขาว่ายังไงบ้าง
เขาว่าผีกระสือ
หนุ่มคนนี้เป็นอีกหนึ่งคนที่อยู่ในระแวกใกล้เคียงและเคยประสบเหตุพบดวงไฟปริศนามาแล้วหลายครั้งพร้อมกับระบุว่าดวงไฟปริศนาที่ปรากฏจะลอยขึ้นจากบริเวณหลังป่าช้าร้างและจะลอยข้ามไปลงอีกป่าฝั่งหนึ่งของหมู่บ้าน นอกจากนี้ยังระบุว่าป่าที่อยู่ใกล้เคียงเคยมีวัยรุ่นชายหญิงเข้าไปภายในป่าและกลับออกมาด้วยอาการเสียสติ ทีนี้เห็นบอกว่าทางพื้นที่บริเวณป่าแถวนี้มันมีอย่างฝั่งนู้นหรือเปล่าครับที่ว่ามันมีเกิดแสงไฟหรืออะไร
ผมก็เคยเห็นแสงนะที่มันลอยมาช่วงเนี้ย มันมาตกช่วงป่าเนี้ย ประมาณปีหกสอง มีนักศึกษา พูดภาษาชาวบ้านๆมานอนด้วยกันแล้วสติแตกเขาก็พูดคำเดียวว่ากลัวแล้วไม่เอาอีกแล้วกลัวแล้วไม่เอาแล้วทั้งผู้หญิงผู้ชายเป็นนักศึกษาทาง ทางไปชลบุรีอ่ะถ้าคนกระบินเขาจะรู้แล้วต่อมามันก็มีแสงกระสือมีอะไรแต่ป่านี้ผมขอบอกคำเดียวถ้าไม่จิตแข็งอย่าเข้าไปคำชะโนดว่าร้ายยังไม่เท่าป่านี้
ก็อดดากอนเจ้าของเพจก็อดดากอนมังกรสู้ผีระบุว่าสิ่งหนึ่งที่พบเห็นและกล้ายืนยันคือดวงไฟปริศนาที่ไม่ใช่แสงจากโดรนหรือเครื่องบินแต่เป็นเสมือนพลังงานบางอย่างที่สำคัญพื้นที่ที่ชาวบ้านล่ำลือนั้นมีความน่ากลัวตรงที่มีป่าช้าร้างอยู่ในจุดที่ชาวบ้านพบเห็นดวงไฟปริศนา
การปรากฏของแสงนั้นก็คือจะเป็นแสงของไม่ใช่แสงประดิษฐ์นะครับ เพราะว่าถ้าเป็นแสงประดิษฐ์เนี่ยมันจะสมมาตรและคงที่ แต่แสงที่เห็นลักษณะจะเป็นคล้ายๆเหมือนมีการสันดาปอยู่ตลอดเวลา ตรงนี้ก็คือบอกได้เลยว่ามันเป็นอะไรที่แปลกมากครับผม อันนี้ต้องบอกกันเลยว่าเป็นความเชื่อนะพี่ตา ซึ่งความเชื่อมันก็มีหลากหลายมุมมองนะครับ สาเหตุที่ทำไมที่นี่ถึงค่อนข้างที่จะเยอะกว่าที่จังหวัดอื่น ในส่วนของการเล่นของครับ พวกเล่นแร่แปรธาตุแล้วก็พวกเหมือนตำหนักร่างทรงก็เลย เป็นจุดเชื่อมโยงกับแสงประหลาดที่เขาว่ากันประมาณนี้ครับ
อย่างไรก็ตามเรื่องราวที่ชาวบ้านในพื้นที่ตำบลเมืองเก่าอำเภอกบินบุรีได้ล่ำลือนั้นได้แพร่สะพัดไปถึงหูในอำเภอกบินบุรีและได้สั่งการให้ผู้นำชุมชนคอยออกมาสังเกตการ แต่เรื่องราวทั้งหมดยังคงรอคอยการพิสูจน์ว่าแท้จริงแล้วพื้นที่แห่งนี้มีผีกระสือหรือผีโพงลอยไปลอยมาให้ชาวบ้านหวาดผวาอยู่จริงหรือไม่